คำถามแรกนะคะมาจากคุณพรินซ์ประเทศอิตาลีค่ะ นะโมพุทธายะท่านพระอาจารย์ ในคัมภีร์ของมหายานจะมีการกล่าวถึงพระพุทธเจ้าองค์อื่นอีกหลายองค์ เช่น พระอมิตาพุทธ ทุกเช้าผมจะสวดมนต์เป็นภาษาบาลี แล้วต่อด้วยการนั่งสมาธิ 30 นาที หลังจากนั้นจะระลึกถึงพระแม่กวนอิมและพระอมิตาพุทธเพื่อเจริญในสติและศรัทธา ผมสังเกตว่าเมื่อสวดบริกรรมชื่อของท่านแล้ว จะทำให้ผมมีความสงบ ผมสงสัยว่ามันโอเคไหมครับ ถ้าหากว่าผมจะฝึกปฏิบัติตนต่อไปอย่างนี้ กราบขอบพระคุณท่านพระอาจารย์มากครับ
ในการที่ เราระลึก นะถึงคุณ ของพระสัมมาสัมพุทธเจ้า นะอันนี้มหายานก็มีพระอมิตาภาพุทธเจ้า พระพุทธเจ้าที่มีแสงสว่างไม่มีประมาณ เราสวดมนต์ภาษาบาลี นั่งสมาธิการระลึกถึง บรมโพธิสัตว์ แล้วจิตใจ ของเราก็มีความสงบเย็น เนื่องด้วยเรามีศรัทธาและมีสติ สมาธิความตั้งมั่นก็เกิด เมื่อเราเกิดความสงบเย็นแล้วเนี่ย เห็นได้ว่าจิตเรานิ่ง ต้องจิตเรานิ่งแล้วสงบแล้วนี่คำบริกรรม ภาวนาต่างๆก็ไม่มี จิตสงบ ถ้าจิตสงบแล้วก็มาพิจารณา นะ สงบเต็มที่แล้วธรรมชาติของจิตจะมาเริ่มปรุงแต่ง ก็มาพิจารณาในกาย ในรูปนามเนี้ย เห็นเป็นอนิจจังทุกขังอนัตตา พระพุทธเจ้าทุกๆพระองค์ก็สอนว่ารูปนามไม่เที่ยง ไม่ควรยึดมั่นถือมั่น เป็นเหตุให้ทุกข์เกิด และท่านจะสอนว่ารูปนี้ก็คือความว่าง ความว่างก็คือรูปเวทนาสัญญาสังขารวิญญาณก็คือความว่าง เวทนาสัญญาสังขารวิญญาณความว่างก็คือเวทนาสัญญาสังขารวิญญาณ เกิดสรรพสิ่ง เป็นความว่างเป็นพุทธะ เราก็จะเกิดสติปัญญาแล้วก็ปล่อยวางได้ ในเบื้องต้นก็อาศัยบารมีของท่านเราระลึกถึงคุณของท่าน และสงบเท่ากับเราเดินอยู่ใน ศีลสมาธิและกับปัญญา การกระทำนี้เราก็ทำต่อไป เพราะเป็นอุบายวิธีให้จิตเราสงบได้เยือกเย็น ได้ง่ายนั่นเราก็ ทำไป จิตเราจะเข้าสู่ ความเป็น สุญญตาได้
ขอโอกาสค่ะ คำถามต่อไปค่ะ โยมเคยได้ยินครูบาอาจารย์บางท่านพูดว่า เมื่อผู้ใดได้บรรลุพระโสดาปัตติผลแล้ว ผู้นั้นจะไม่หลงเหลือความรู้สึกของตัวตนแล้ว แม้กระทั่งเวลาที่หลงไป แต่ก็มีครูบาอาจารย์อีกท่าน บอกว่าความเป็นตัวตนนั้นจะถูกละลายหายไป จะถูกละหายไป เมื่อได้บรรลุพระอรหันต์แล้ว ผมจะขอทราบถึงความแตกต่างของการละตัวตนในขั้นพระโสดาบัน และขั้นพระอรหันต์ได้หรือไม่ครับ ขอบพระคุณครับ
นี่เรามาดูกันว่า ธรรมชาติของตัว สังโยชน์ธรรม สังโยชน์ธรรมะเนี่ยสังโยชน์ธรรมครับเครื่องร้อยลัด จิตใจ นะจะมีทั้งกันตั้งแต่ว่า สักกายทิฏฐิวิจิกิจฉาสีลัพพตปรามาส อันนี้เป็นสังโยชน์ เบื้องต้น นะสามประการ สักกายทิฏฐิกับทิฏฐิที่ ฝังแน่น ฝังแน่นว่า ตัวเราหรือของเราเนี่ยฝังแน่น ก็มีความลังเลสงสัยยังไม่ทราบชัดในแนวทางปฏิบัติที่ถูกต้อง ที่จะได้ กำจัดกิเลส การปฏิบัตินั้น ยังไม่เป็นไปเพื่อมรรคผลนิพพาน อันนี้เป็นเบื้องต้น ของสังโยชน์ทั้งสามของพระโสดาบัน สังโยชน์ที่ละเอียดไปอีกก็เป็นเรื่องของ นะ ปฏิฆะราคะ ถ้าละได้สามอย่างเรียกเป็นพระโสดาบัน นะอย่างละเอียดขึ้นไป มีปฏิฆะราคะที่น้อยก็เป็นพระสกทาคามี แต่ถ้าทำลาย ตัวปฏิฆะ ราคะได้ก็เป็นพระอนาคามี ผู้ไม่กลับมาเกิด ก็ยังเหลือสังโยชน์เบื้องบนอีกอะที่ละเอียด นะ อีก5ประการ ที่ พระอนาคามีท่านต้องละได้ก็ถึงจะสำเร็จเป็น พระอรหันต์ นี่สังโยชน์เบื้องสูง คราวนี้มาดูว่าตัวตนเนี่ย จะหมดก็คือการทำลาย กิเลสได้ทั้งหมดละเป็นพระอรหันต์คือผู้ไกลจากกิเลส ไม่มีกิเลสแล้วเนี่ยไม่มีตัวไม่มีตนเหลืออยู่แล้ว ตัวตนตั้งแต่ นะขั้น เบื้องต้นขั้นศีลธรรม ก็ถูกทำลายลงไปทั้งหมด ไม่ยึดติดอะไรจิตบริสุทธิ์หลุดพ้น ไม่ไปเกิดในภพ มนุษย์เทวโลกพรหมโลกไม่ได้ไป พระโสดาบันเนี่ยพระโสดาบันปฏิผลก็ ละสังโยชน์ได้สาม สักกายทิฏฐิวิจิกิจฉาสีลัพพตปรามาสได้ ละสังโยชน์ได้สามนี้ ถ้าบารมีอย่างอ่อนก็เกิดมาเป็นมนุษย์ ไม่มีชาติที่8คืออีก7ชาติก็สำเร็จเป็นพระอรหันต์ บารมีอย่างกลางก็เกิดมาเป็นอีก3ชาติ บารมีเข้มข้นก็เกิดเป็นมนุษย์เพียงชาติเดียว ส่วนพระสกทาคามีคือผู้กลับมาอีกชาติเดียวก็สำเร็จเป็นพระอรหันต์เหมือนกัน พระอนาคามีนี้ไม่กลับมาเกิด ตายจากมนุษย์ก็เกิดเป็นพรหมโลกก็จะบรรลุพระอรหันต์ที่พรหมโลกนั้น คราวนี้พระโสดาบันนี่ เมื่อละ สังโยชน์คือเครื่องละได้3ประการ เรียกว่าเห็นธรรมะเห็นพระนิพพาน เห็น นะเห็นละตกกระแสธรรมละ แต่ยังไม่ใช่บรรลุธรรม ละกิเลสได้บางส่วน เปลี่ยนความเห็นผิด จากที่ว่ามีตัวมีตนเนี่ย เห็นแล้วว่าไม่มีตัวไม่มีตน เป็นความเห็นนะ ความเห็นที่ยังเปลี่ยนไปจาก เมื่อก่อนยึดมันถึงมันเป็นตัวตนจริงๆตอนนี้เห็นแล้วว่าไม่ใช่ตัวตน เมื่อเห็นว่าไม่ใช่ตัวตนนี่ ก็ละกิเลสได้บางส่วน คือกิเลสอย่างที่จะ ดึงจิตใจให้ตกต่ำไป ในอบายภูมินรกเปรตอสุรกายสัตว์เดรัจฉานนี่จิตไม่ไปแล้ว อันนั้นหยาบเกินไป ท่านมี สติ แต่ว่ายังมีตัวตนไหมยังมีตัวตนอยู่ เช่นจะมีความโกรธ มี แต่ว่าจะคิดไปพยาบาทปองร้ายต่างๆไม่มีละสติท่านทัน นั่นก็ละความโกรธ เห็นโทษของความโกรธนั่น เห็นโทษของความโลภความโกรธความหลง ไม่สามารถจะดึงท่านไปเป็นให้จิตท่านตกต่ำไปได้ นี่แสดงเห็นไหมว่าท่านยังมีตัวตนอยู่ แต่ตัวตนที่ดี นะตัวตนที่เป็นอริยะที่ประเสริฐ ไม่ใช่ตัวตนแบบปุถุชนหรือตัวตนแบบกัลยาณชน ต้องแบบผู้มีปัญญา เห็นโทษเห็นภัยในวัฏสงสารนะ มีอารมณ์พระนิพพานเป็นอารมณ์ต้องการพ้นจากกิเลส พระแม่วิสาขาท่านอนาถบิณฑิกเศรษฐีอย่างเงี้ย ก็ยังมีตัวมีตนนั้นก็ยังมีครอบครัวได้มีลูกมีหลานได้ ยังมีความยึดมั่นถือมั่นมีความรักความชัง ความเศร้าโศกเสียใจ แต่สมเหตุสมผลนะ อย่างท่านอนาถะ หรือท่าน พระแม่วิสาขาเนี่ยหลานพระแม่วิสาขาเสียชีวิตไปหลานคนนี้เก่งอายุยังน้อย แต่ว่าหลานเสียชีวิตไปซะก่อน หลานคนนี้จัดการงานดีซะด้วยนะ นึกว่าต้อนรับพระสัมมาสัมพุทธเจ้าได้ด้วยพระสงฆ์เนี่ย นึกว่าเบาใจในเรื่องการบุญการทำบุญ เป็นมือขวาไว้อย่างนั้นนะ เสียชีวิตไปในโลก ปัจจุบันทันด่วนนางก็เสียใจ พระแม่วิสาขาก็รู้อยู่แล้วว่ามีความแก่เจ็บตายเป็นธรรมดา รู้อยู่นะ แต่ว่าคนที่ดีคนที่ทำบุญเก่งคนที่เป็นตัวแทนเราเนี่ย เสียดาย แต่ไม่ได้รับธรรมะจากพระสัมมาสัมพุทธเจ้าเตือนให้มีสติ ว่าถ้าเธอมีของที่รักร้อยอย่างเธอก็ต้องทุกข์ร้อยอย่างนะ พระแม่วิสาขาก็ได้สติขึ้นนะ เสียใจไหมก็เสียใจที่ หลานที่ดีเนี่ย ตายไป แต่พอได้สติพิจารณาก็ถึงจะดียังไงก็ มันไม่เที่ยงเนาะ ยอมรับได้ อย่างนี้เป็นต้น ก็มีตัวตน แต่เป็นตัวตนที่ขั้นสูง เป็นอริยะ ต่างกัน กับคนที่มี ตัวตนแล้วก็ยังไม่เห็นตนอะไร อันนี้ท่านเห็นแล้ว ว่าตัวตนที่แท้จริงไม่มีนะ จิตท่านก็เลยพัฒนาขึ้นไป ส่วนพระอรหันต์นั่นคือหมดตัวตนจริงๆนะหมดท่านบรรลุธรรมแล้ว นั่นไม่มีละ อารมณ์มันเกิด ขึ้นตั้งอยู่แล้วก็ดับไปเลยไม่มีความยึดมั่นถือมั่นละ ต่างกันอย่างนี้ เปรียบเทียบ ให้ฟังสักอย่างหนึ่งว่าอย่างอารมณ์ ของปุถุชนคนยังหนาเป็นตัวกิเลสยังไม่มีศีลธรรมเนี่ย นะ มันลอยที่เกิดอยู่ในแผ่นหินที่มันหนามันแข็งอะ แต่มันมีรอยลึกไปอย่างเงี้ย นะ มันมีรอยลึกไปเนี่ย สติมันอ่อนมากอะ ก็ทำไปตามอารมณ์มีความโกรธมีความพยาบาท ปองร้าย นะไม่มีศีลธรรมมันลึกแก่ยาก นี่คนมีศีลธรรมขึ้นมาก็ เป็น ดินที่มันแข็งเหมือนคล้ายๆก็ยังเกือบจะเป็นหินนะแต่ไม่ถึงกับเป็นหินนะ ดีขึ้นมาแล้ว ดินที่มันแข็ง เหมือนกับว่า ดินลูกรังที่มันแข็งหรือว่า แข็งแกร่ง แต่ไม่ถึงก็เป็นหินนะก็มีรอยเหมือนกัน แต่มันดีกว่า ของปุถุชนอันนี้กัลยาณชน ยังมีโลภมีโกรธมีหลงอยู่ แต่ยังพอมีสติบ้าง ยังอยู่ใน ศีลธรรม ก็นี่มาถึงว่าถ้าเราข้ามมาถึงพระอริยบุคคลเบื้องต้นพระโสดาบัน เหมือนดินที่แข็งๆอยู่เนี่ย แต่ไม่ใช่เป็นหินแล้ว นะเป็นดินละ แต่7 ชาติก็ดินมันแข็งหน่อย3 ชาติความแข็งของดินก็น้อยลงมา ในชาติเดียวดินมันก็เริ่มนิ่มมาแล้ว ถ้าเป็นพระสกทาคามีก็มันดินที่มันนิ่ม แต่มันยังมีรอยได้รอยมันก็หายเร็ว มีโลภมีโกรธมีหลงมันก็หายเร็ว ถ้าเป็นพระอนาคามีมันก็ มีรอยอยู่ในพื้นทรายนะ พื้นทรายไม่นานก็ลบเลือนไปละ พระพุทธเจ้าเนี่ย ก็มาอยู่ เรากรีดอะไรๆลงไปในน้ำเนี่ย มีรอยไหมก็มี แต่ว่า มันก็ดับไปเลย พอกรีดไปแล้วก็หายไปเลยก็ดับไปหมดละ ไม่มีอะไรเหลือหลงเหลืออยู่ หรือน้ำกิ้งอยู่บนใบบัวอย่างเงี้ยมันไม่ติด น้ำไม่ติดใบบัวชั้นใด จิตก็แยกอารมณ์ไม่ได้เด็ดขาด ไม่มีตัวตนแล้ว อย่างนี้เป็นต้น
กราบหลวงพ่อค่ะ โยมรู้สึกซาบซึ้งกับคำสอนของหลวงพ่อและของครูบาอาจารย์ทุกท่านที่วัดมาบจันทร์เป็นอย่างยิ่งค่ะ โยมใช้เวลาเกือบ 62 ปี กว่าจะได้เจอกับธรรมะของพระพุทธเจ้าในชีวิตนี้ หลวงพ่อพอจะแนะนำวิธีการฝึกปฏิบัติ รวมถึงตารางการฝึกปฏิบัติให้กับคนที่อายุ 65 ปีแล้ว และอาจมีเวลาได้อีกไม่ถึง 15 หรือ 20 ปีอย่างโยมได้ไหมคะ โยมหวังว่าหลวงพ่อจะมาแคนาดาและอเมริกาแล้วมาสอนพวกเราที่นี่บ้างในเร็ววันนี้ค่ะ ขออนุโมทนาในบุญกุศลของหลวงพ่อค่ะ
เราก็คงถึงพร้อมด้วยทานนะเนาะ ทานศีลบารมีเราคงมีแล้วล่ะ นะศีลห้าเราก็คงมีเป็นปกติ สำหรับนักภาวนา ในส่วนการที่เราจะฝึกก็มีสติมากๆนะ มีสติดูจิตของเรา อย่าไปยึดมั่นถือมั่นในสิ่งใด ในชีวิตประจำวันก็ อย่าไปรับรู้เรื่องอะไรในโลกนี้มันมากนักนะ เวลาเราเหลือน้อยละ กว่าจะมาเจอธรรมะก็อายุมากแล้วด้วย เพราะฉะนั้น อายุเราข้างหน้าเหลือ15ปีหรือ20ปีละ วางเรื่องทางโลกเอาไว้ เอาเฉพาะเรื่องของเรานี่แหละ มีสติมากๆในระหว่างวัน การยืนเดินนั่งนอนมีสติไว้ ส่วนการนั่งสมาธิ อาจจะช่วงเช้าตื่นขึ้นมา ช่วงบ่ายๆ หลังจากเราพักผ่อนไปแล้ว หรือว่าช่วงก่อนจะนอนเนี่ย ถ้าเรามีเวลาก็สวดมนต์ภาวนา ทำจิตให้สงบเยือกเย็น เรามีโอกาสก็ เดี๋ยวนี้กับการฟังธรรมก็สามารถหาฟังธรรมได้ การอ่านธรรมะบ้าง ถ้าจิตเรามันฟุ้งซ่านมากก็มาอ่านธรรมะ ฟังธรรมะ ให้ใจมันอยู่กับเรื่องของบุญกุศลให้มากๆนะ สวดมนต์ก็ระลึกถึงคุณของพระพุทธเจ้าพระธรรมพระสงฆ์ ตั้งจิตเจริญเมตตาภาวนาอยู่ ทำอยู่ประมาณนี้ ถ้าเรามีสติสมาธิมันดีขึ้นปัญญาดีขึ้นจะพัฒนาขึ้นไปเอง